สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถเก๋งบ้านๆ ราคาแบบเร้าใจให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รูปโฉมสวยๆค่ะ เป็นรถบ้านแท้สภาพสวยค่ะ ไม่เคยมีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีค่ะ ใช้งานได้ปกติแบบไม่มีสะดุดนะคะ เครื่องนิ่งๆ เรียบๆ ประหยัดด้วย และไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถ Honda City ค่ะ รถปี 09 ตัว V เกียร์ออโต้นะคะ รูปโฉมสวยแบบนี้เลยค่ะทุกท่านเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ 1,500 ซีซีเบนซินค่ะ ราคาเร้าใจสุดๆค่ะ 135,000 บาทเท่านั้น สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ มองหารถมือสองไปใช้งานกันอยู่ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ จับต้องกันได้ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ เรามีเบอร์โทรของผู้ขาย พร้อมกับรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถโทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ